สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกหลานทั้งหลาย นะวันนี้ก็มาเจอกันไม่ใช่ที่บ้านลุงมันที่ปัวแต่เป็นที่กรุงเทพ ลุงมันมาทำธุระที่อัมพวาค้างบ้านลูกสาว คืนหนึ่ง แล้วก็วันนี้มาค้างบ้านลูกชายอีกคืนหนึ่งก็เดี๋ยวว่าจะกลับเย็นนี้นะก็มีความสุขที่ได้อยู่กับลูกๆได้เห็นความเจริญก้าวหน้าได้เห็นพัฒนาการของเขาทั้งสองคน และลุงวันกลับบ้านทุกครั้งก็จะมีความสุขมากได้อยู่กับลูกบางทีก็นั่งกินเบียร์บางทีก็นั่งกินข้าวคุยกันอะไรเงี้ยก็มีความรู้สึกว่าพอเราไปอยู่นานๆเนี่ยเขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นทั้งสองคนนะแต่เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ได้คิดอย่างนี้เราคิดว่าเขาเป็นเด็ก เหมือนกับเป็นลูก มาหลังๆเนี่ยลุงวันไม่ค่อยได้อยู่กับเขานานเนี่ยพอกลับมาหาเขาเนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงที่การเติบโตขึ้นทั้งในแง่ความคิดในแง่ฐานะหน้าที่การงานอะไรเงี้ยก็ ดีใจนะพ่อแม่ทุกคนก็ดีใจแหละ แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะเจอเขาอีก ตอนไหนหรือไม่ได้เจออะไรเงี้ยก็ลุงวันเนี่ยจะคิดทุกครั้งนะ เพราะลุงวันกลับบ้านเนี่ยลุงวันก็จะชอบถ่ายรูปกับลูกๆเพราะว่าก็อย่างที่ลุงวันบอกนะภาพบางภาพก็อาจจะเป็นภาพสุดท้ายที่เราได้เจอกัน เราไม่ได้คิดในแง่ลบนะแต่ว่าเราคิดไว้ก่อนเพราะว่าการที่เราระวังตัวการที่เรา เตรียมพร้อมการที่เราพร้อมที่จะไปเนี่ย มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราสงบนิ่งมากขึ้นเราก็ไม่ได้กลัวความตายไม่ได้กลัวที่เราจะจากใครไป ลุงวันเคยบอกลูกๆเสมอว่าเวลาพ่อตายเนี่ยไม่ต้องร้องไห้เพราะว่าลูกๆเนี่ยได้ทำ ดีที่สุดและในระหว่างที่พ่อมีชีวิตอยู่ได้ปฏิบัติดูแลเป็นอย่างดี ก็มีความรู้สึกว่าพอมาบ้านทีไรก็มีความรู้สึกว่าแฮปปี้นะ มีความรู้สึกว่าได้เจอเด็กๆเขาซึ่งบางทีเขาก็คิดถึงเราแล้วแต่บางทีเขาก็มาไม่ได้ แต่พอเราแก่แล้วเราคิดถึงใครเราก็ไปหา มีเพื่อนคนหนึ่งนะบ้านอยู่พิษณุโลก เขามีความคิดดีนะเขาบอกว่า เวลาที่เราคิดถึงใครเนี่ยก็ไปซะอย่าไปรอเวลา คือเขาไม่มาหาก็ไปหาเขาอะไรก็ประมาณนั้นแหละแล้วเราก็ว่าเขาคิดดีนะเพราะว่าการที่เราไปรอให้ใครมาหา หรือเรารอที่จะมีโอกาสไปหาใครนะบางทีโอกาสก็ไม่มานะด้วยเหตุหน้าที่การงานด้วยบางทีก็ตายไปก่อนที่จะไปหาใคร เพราะงั้นลุงวันก็เลยคิดว่า เวลามาหาลูกเนี่ยลุงวันก็จะแฮปปี้มากนะก็เหมือนกับได้เห็นความเปลี่ยนแปลงต่างๆ แม้กระทั่งบ้านเราเองที่ลูกๆเขาทำได้เรโนเวทไว้หรือตามปรับปรุงแก้ไขมันก็ทำให้เห็นความเปลี่ยนแปลงว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเราเนี่ยไม่มีอะไรอนิจจัง เมื่อก่อนเราก็อยากจะให้บ้านอยู่คงอยู่อย่างนั้นนะแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าบ้านมันก็มีเสื่อมมีโทรมมีทรุดอะไรไปธรรมดาเราก็ เรโนเวทปรับปรุงให้แก้ไขให้มันใหม่อยู่เสมอให้มันเป็นที่ น่าอยู่น่าอาศัยอะไรเงี้ยเผอิญลูกเขาทำไอ้นั่น Airbnb ก็คือก็มีแขกมาพักกันแหละลุงวันไปก็ลุงวันก็ยังชอบนะเพราะว่ามันเหมือนกับการที่เราเปลี่ยนแปลงอะไรอยู่เสมอเนี่ยมันก็ทำให้เราคิดได้ว่าโลกเราไม่มีอะไรจีรัง โลกเราไม่มีอะไรอยู่คงที่มันก็เปลี่ยนแปลงไปตามเวลาเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปตามเงื่อนไขนั่นแหละ พอมาเห็นเขาทำแล้วลุงวันก็ชอบเดินไปดูนู่นดูนี่นะชอบไปอ่านรีวิวที่แขกที่เขามาพักที่บ้าน เนี่ยก็ชอบเขาทำสวยลุงวันก็ happy นั่นแหละลุงวันไม่ใช่คนดื้อที่ว่าโอ้ยทำไมไปทำทำไมอะไรอย่างเงี้ยใครอยากทำอะไรก็ทำนะลุงวันก็เคยบอกลูกอยู่เสมออยากจะทำอะไรก็ทำไปไม่ต้องมา เกรงใจไม่ต้องมาถามพ่อว่าทำอย่างนี้ดีไหมเพราะว่าบางทีความคิดความอ่านพอเวลาเราอายุมากแล้วเนี่ย เราก็ไม่ได้ ร่วมสมัยกับเขา เราก็ให้อยากเขาทำอะไรก็ทำเพราะว่าเราเนี่ยจะอยู่อีกไม่กี่วันก็จะไปแล้วแต่ของเขานี่จะต้องอยู่ต่อ ก็ไปค้างไปนอนกับลุงวันกลับมาจากกรุงเทพเนี่ยแล้วก็ลูกรับไปอัมพวาลูกคนโต รับไปนอนด้วยกันอัมพวา เวลานอน เขาตรงนั้นเขาจะมีห้องนอนเนี่ยจริงๆแล้วมันมี3ห้องแต่อีกห้องเขาไปกลายเป็นห้องแต่งตัวเขาก็โหหรูหราอลังการเหมือนกับ โอเปร่าเหมือนกับอะไรเขาเนี่ยเขาก็ทำเล่นของเขานั่นแหละ แล้วก็ลุงวันก็ไปก็เหลือห้องนอนอีก2ห้องที่จริงมันมี3ห้องใช่ไหมแต่อีกห้องก็ใช้ไปในส่วนอื่นไป ก็ ลูกก็เอาเตรียมเครื่องนอนเตรียมอะไรไปไว้อีกห้องให้พ่ออยากให้พ่ออยู่คนเดียวใช่ไหมไม่หรอกพ่อก็ไปนอน กับลูก ใช่ไหมแต่ลูกสาวเขาก็นอนอีกไอ้ที่สตูดิโอของเขา ก็นอนกับลูกนอนคุย ที่ไปนอนกับลูกก็เหมือนว่าจะนอนคุยนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้คุยหรอกพอลุงวัน3 นาทียังไม่ถึงเลยลุงวันหลับไปแล้ว <laughs> โอ้ตื่นขึ้นมา ลูกชายบอกโอ้พ่อกลน่ากลัวนะก็บอกนั่นแหละกลโอ้โหแบบถ้านอนหงายยิ่งกรน แล้วอีกวันหนึ่งลุงเช้าเช้าก็ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยแต่พอบ่าย ลูกก็พากลับมาอยู่ที่กรุงเทพก็จะกลับเย็นนี้แหละ ก็นี่ก็คือบ้านลูกๆเนี่ยลูกไปทำงานกันแล้วเดี๋ยวเย็นๆจะกลับมาก็ลุงวันก็เลยมาทำคลิปที่บ้านนี้นะทำคลิปนอกสถานที่ครั้งแรก <laughs> ตั้งแต่ลุงวันทำคลิปมานะ ไม่ได้เกี่ยวกับไปเที่ยวนะตรงนี้เป็นครัวของเขาเนี่ยก็เป็นห้องนั่งเล่นนั่นแหละก็เขาทำเป็นครัว ลุงวันก็มานั่ง คุยกับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆใน YouTube นะก็มีความสุขมากมันมีภาพหนึ่งที่ลุงวันเป็นภาพของ แม่บ้านที่เขาเสียไปแล้วแม่ของลูกนั่นแหละเขาเสียไปแล้วก็ ลูกภาพเนี้ยลูกก็วาดนะงานอะไรไม่รู้ลุงวันจำไม่ได้แล้วงาน แล้วก็ เขาก็ให้ลูกชายมาประดับ ลุงวันก็มายืนดูก็ทำให้คิดถึงเขาเหมือนกันนะคนเคยอยู่ด้วยกันเนี่ย30 ปีอะไรเงี้ยมันก็พออีกคนหนึ่งล้มหายตายจากไปก็ ก็ทำให้ เหมือนกับเราขาดอะไรไปนั่นแหละแต่ว่าความตายมันก็เป็นเรื่องของทุกคนนั่นแหละไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องอะไรแปลกประหลาดอะไรแต่ว่าถ้าเราทำใจรับได้มันก็ได้มันก็อยู่ได้นะ การที่เสียดายหรือคิดถึงใครสักคนมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์นั่นแหละแต่ว่าเราก็ต้องตัดใจให้ได้บางครั้ง บางคนก็รู้สึกผิดที่ไม่ได้ทำดีกับเขาอะไรเงี้ยลุงวันก็แรกๆก็มีบ้างแต่ว่า เขาก็ได้ทำดีที่สุดของเขาแล้วใช่ไหม ก็เขาอยู่กับเราเขาก็ดูแลเราเป็นอย่างดีเราก็ดูแลกันซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี นะถึงแม้จะไม่ได้ดี 100% ไม่ได้ดี perfect อะไรแต่ว่า ในช่วงที่เราอยู่ด้วยกันก็แม้จะมีลุ่มๆดอนๆจะมีขัดสนขาดแคลนเกินเกินขาดขาดอะไรบ้างแต่ว่า คนเราอยู่ด้วยกันนานๆมันก็คิดถึงกันเป็นธรรมดาเนี่ยพอดูรูปนี้ปั๊บลุงวันก็มีความรู้สึกคิดถึงนะเสียดาย เวลาถ้าเราอยู่กับใครเราจะทำดีให้เขาเนี่ยต้องรีบทำเพราะว่าบางทีเขาล้มหายตายจากไปแล้วเราก็ไม่มีโอกาสได้ทำอย่างนั้นแล้วเราจะมาเสียดายว่าโอ้โหรู้อย่างนี้กูทำได้ ทำดีกับเขามากกว่านี้ก็ดีกว่านี้ก็ไม่มีประโยชน์แล้ว เวลาอยู่กับใครเนี่ยถึงแม้จะโกรธเคืองมีผิดใจก็เล็กๆน้อยๆก็ให้อภัยกัน บางครั้งเวลาคนเราอารมณ์ชั่ววูบก็ไปว่ากันเจ็บให้เจ็บช้ำน้ำใจเสียดสีประชดประชันนะบางทีมันไม่มีประโยชน์หรอกนั้นวังก็จะเตือนน้องๆเพื่อนๆอะไรที่คู่ชีวิตยังมีชีวิตอยู่นะก็ทำดีต่อกันไว้ ให้อภัยกันนะดีที่สุดบางครั้งนี่เรื่องเล็กๆน้อยๆเราไปทำเป็นเรื่องใหญ่ทำเป็นคิดเป็น เหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องใหญ่โตที่จริงอะก็คนอยู่ด้วยกันถ้าเราคิดเป็นเรื่องเล็กมันก็เล็กถ้าคิดเป็นเรื่องใหญ่มันก็ใหญ่นั่นแหละมันก็ ถ้าเราคิดเป็นเรื่องใหญ่บางทีก็พาให้ชีวิตพังได้ ลุงว่าก็อยากจะเตือนว่าดูแลคู่ชีวิตให้ดีที่สุดให้ดีที่สุดของเรานั่นแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องอารมณ์เย็นต่อกันอย่าไปคิดว่าตัวเองนี่กูนี่ดีไว้ มึงนี่แย่อะไรอย่างงี้ถ้าคิดอย่างนั้นนะ ถ้าคิดถึงเรื่องไม่ดีของผู้คนเนี่ยมันก็เจอทั้งวันนั่นแหละเพราะว่าไม่มีใคร perfect ไม่มีใครดี 100% สม ตามใจปรารถนาของเราหรอกเราก็ต้องแบ่งครึ่งกันคนเราเกิดจากครอบครัวเกิดจาก แตกต่าง ปูมหลังของชีวิต จะเอาให้เหมือนกันไม่ได้แล้วบางคนก็เอาแต่ใจตัวเองนะถนอมน้ำใจกันว่าสำคัญคำว่าถนอมน้ำใจเนี่ยสำคัญมากนะ ลุงวันเจอคนเพื่อนๆหรือพี่ๆน้องๆหรือ คนที่ล้มหายตายจากไปนะ บางครั้งก็หลายครั้งก็คิดโอ้โหทำไมเราไม่ทำตัวให้ดีกับเขาหรือไม่งั้นรักษาน้ำใจเขาบางทีเราก็ พูดจาเหมือนกับถากถางกระแนะกระแหนอะไรเงี้ยบางครั้งเนี่ยเราก็แค่สะใจเรานะแต่ไม่มีประโยชน์กับคนอื่นเลยไม่ บางครั้งกลับกลายเป็นทำลายน้ำใจทำร้ายผู้อื่นด้วยซ้ำนะบางครั้งเนี่ย บางทีการทำร้ายร่างกายเนี่ยพอแผลหายมันก็หายไปแต่ว่าถ้าทำร้ายจิตใจใครเนี่ยแผล ลึกในใจเนี่ยมันจะอยู่ตรงนั้นนานนะบางทีจนกระทั่งเขาตาย นะอย่าเพราะงั้นการทำร้ายจิตใจใครเนี่ยถ้าหยุดได้ก็หยุดแต่พยายาม อย่าไปทำร้ายใครพยายามเย็นให้ได้พยายาม ทำดีกับคนอื่นไว้พูดดีกับคนอื่นไว้นะการที่เราพูดเสียดสีหรือพูดประชดประชันคนอื่นมันได้แค่ความสะใจของตัวเรา แต่ไม่ได้อะไรให้กับคนอื่นเลยนะนี่พอมาดูรูปแม่บ้านก็ทำให้คิดถึงเขานะในเขาทำดีให้เรามากมายโอ้โหแบบถ้าจะเปรียบเทียบก็คือไม่ดีไม่มีใครดี เท่าคู่ชีวิตเราที่เขาจากไปอะไรอย่างเงี้ยก็มาคุยกัน พอพอดีมาเห็นรูปก็เลยมาคุยกันรูปก็มีทุกบ้านนั่นแหละบ้านลูกสาวก็มีแต่พอดูรูปข้างในก็คิดถึงเรื่องนี้ทุกทีก็มาคุยให้น้องๆฟัง นะวันนี้ทุกวันอยู่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกนะก็นั่งดูโทรทัศน์ ดูรายการอะไรต่างๆไปดู YouTube ดูอะไรเพราะว่าเขาไปทำงานกันทั้งสองคนนะทำงานที่เดียวกันบ้านในกรุงเทพนี่มันก็ไม่เหมือนกับต่างจังหวัดที่บ้านอัมพวาลุงวันนะไอ้ลุงวันนั่นจะเดินไปนู่นมานี่อะไรแต่ที่นี่มันมีแต่บ้านคนนะลุงวันยังเดินออกไปหลังสวนยังได้ใช่ไหมแต่อันนี้มันไม่มีอะไรเลย มีแต่บ้านคนติดๆกันถ้าให้ลุงวันอยู่ตอนอายุขนาดนี้นะอายุ70นะลุงวันอยู่กรุงเทพก็คงลำบากอะถ้าอยู่ในพื้นที่ที่เป็นบ้านจัดสรรเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมอะไรเงี้ยก็ชีวิตเรามันเลยจุดนั้นมาแล้วไงก็ลุงวันอยากจะมีไปอยู่ที่ต่างจังหวัดเนี่ยมันโล่งโปร่งแล้วขากลับมาเนี่ย ลุงวันถ่าย ให้ดูนะมันเป็นไอ้นั่นเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไร IPM 2.5 โอ้โหแบบคละคลุ้งไปหมดเลย แล้วลุงวันก็อยู่แต่ในบ้านเลยไม่ได้ออกไปไหนและอีกอย่างหนึ่งก็ไม่เป็นไรตอนนี้ก็ประมาณสัก 10 โมงกว่า 10 โมงครึ่ง นะลุงวันจะออกจากบ้านก็ประมาณสัก 5 โมง นะไปที่น่าจะรังสิตนะไม่ใช่หมอชิตลุงวันจองตั๋วนั่นไว้จองตั๋วบขส999รถของบริษัทขนส่งนะบริษัทบขสนั่นแหละ ออกจากนี่6 โมงครึ่งก็จะไปถึงนู่นก็ประมาณ เอานี้6 โมงครึ่งไปถึงที่น่านนี่ก็ประมาณสัก6 โมงเช้าประมาณนั้น นะกลับไปใช้ชีวิตวัยชรา อันนี้วันนี้ก็มาคุยกับน้องๆนี่แหละไม่มาอยู่บ้านลูกก็นั่นแหละบางทีเนี่ยถึงแม้ลูกเขาจะปฏิบัติเราดีนะแต่ถ้าให้เรามาอยู่เลยนี่เราก็ไม่เอานะเพราะว่ามีคนเคยกล่าวไว้ว่าบางทีเนี่ย บ้านเราเนี่ยก็เหมือนบ้านลูกนะแต่บ้านลูกเนี่ยมันก็ไม่เหมือนบ้านเราก็คือ ถ้าเราอยู่ไม่ได้ทำอะไรเนี่ยคนแก่เฉาตายนี่ถ้าให้ลุงวันรับลุงวันมาอยู่ด้วยนี่ ลุงวันน่าจะอยู่ไม่ได้นะ ลุงวันชอบอยู่อิสระและก็อย่างชอบอยู่ต่างจังหวัดมากกว่า ถ้ากลับไปอยู่อัมพวากับลูกไหมก็ ไม่เอานะเพราะว่าลุงวันชอบอิสระอยู่น่านเนี่ยโอ้ลุงวันจะไปขี่จักรยานไปเล่นกับพวกเพื่อนฝูงอะไรมันอยู่ในวัยเดียวกัน มันก็เหมือนกับอยู่ในวัยอยู่ในบ้านพักคนชราเหมือนกันนะเพราะว่าไอ้แก๊งของลุงวันเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นคนเกษียณแล้ว มันก็ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราได้ใช้ชีวิตอยู่กับคนวัยเดียวกันได้ใช้ชีวิตอิสระในที่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยมันไม่ได้แออัดเหมือนกับที่นี่ ข้อสำคัญ ไอ้ฝุ่น PM 3 PM 2.5 อะไรเงี้ยมันบ้านเรามัน ในกรุงเทพนี่มันเยอะใช่ไหมแต่ว่าที่ต่างจังหวัดมันถึงแม้มันจะมีแต่ว่ามันก็ยังน้อยกว่ามันมีเป็นช่วงๆและหน้าฝนหน้าหนาวเนี่ยโอ้โหแบบบรรยากาศดีมากอะไรเหมาะสำหรับคนที่สูงอายุอย่างเราอะไรอย่างเงี้ยในนี้ลุงวันก็มานั่งคุยกันนี่แหละวันนี้ก็ลุงวันไปก่อนนะในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ของชาวจีนก็ขอให้มีความสุขกันนะขอให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานขอให้มีสุขภาพดีขอให้มั่งมีสีสุขนะอย่าได้มีเจ็บมีไข้ เจ็บเป็นป่วยไข้อะไรนี้ก็ขอให้คลาดแคล้วไปนะครับเอาวันนี้ลงมาไปก่อนครับ และเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ